ส่วนความคืบหน้าคดีฆาตกรรมนายหน้าจัดหาแรงงานในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ล่าสุดค่ะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาชาวเมียนมา สี่ คนที่ร่วมกันก่อเหตุไปทำแผนนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ทางเจ้าตัวซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าที่ลงมือทำไปเนี่ยเพราะแค้นผู้เสียชีวิตที่หางานให้ทำไม่ได้ค่ะ ตำรวจสืบสวนภูธรบางปูจังหวัดสมุทรปราการนำตัวชายชาวเมียนมาอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบหก ปีจำนวน สี่ คน ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ หลังจากทั้งหมดร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมนายหน้าจัดหาแรงงานสัญชาติเดียวกัน อายุ ยี่สิบสาม ปี ใช้มีดแทง มัดมือไพร่หลังที่ห้องพักของผู้เสียชีวิตในซอยบางปูนครที่ตำบลบางปูนะคะ โดยมีผู้พบศพเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางผู้ก่อเหตุยอมรับว่าแค้นผู้เสียชีวิตค่ะที่หางานให้ทำไม่ได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยก็จ่ายค่าดำเนินการไปแล้วคนละ ห้าพัน บาท สองคนเนี่ยรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้พอทวงถามอ่ะในเมื่อหางานไม่ได้ก็คืนเงินมาสิ แต่ผู้ตายปฏิเสธบ่ายเบี่ยงหลายครั้ง ก็เลยบันดาลโทสะด้วยการจับตัวมาก่อเหตุอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ หลังจากก่อเหตุเสร็จก็แยกย้ายหลบหนีกระทั่งถูกจับ ทางพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทร์สุวรรณผู้กำกับสภ.บางปูบอกว่าตำรวจใช้หลายมาตรการนะคะในการกำกับดูแลแรงงานข้ามชาติ อย่างเช่นฝ่ายสืบสวนก็จะคอยสอดส่องดูพฤติกรรมจากฐานข้อมูล ก็จะมีทั้งจากผู้นำกลุ่มในพื้นที่ ฝ่ายป้องกันและปราบปรามก็จะไปตรวจค้นตรวจสอบการพกพาอาวุธลักษณะป้องปราม อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจสืบสวนได้หลักฐานประกอบกับเบาะแส ใช้เวลา สอง วันก็ตามจับได้นะคะ สองคนเนี่ยหนีไปที่อำเภอแกลงและบ้านค่ายจังหวัดระยอง ส่วนอีกสองคนจับได้ในเขตอำเภอบางพลีและอำเภอพระประแดงค่ะ
ส่วนงานป้องกันปราบปรามนะครับ เราก็เพิ่มมาตรการในเรื่องของการตรวจสอบตัวบุคคล ต่างด้าวนะครับ ตรวจอาวุธนะครับ ตรวจบุคคลที่เล็ดลอด ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งมักจะเป็นกลุ่มที่มาก่อเหตุด้วยอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ใช้มาตรการ ทางด้านกฎหมายอย่างเข้มข้นในการกวดขันจับกุมคนที่ผิดกฎหมาย
เบื้องต้นทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองและลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน ก่อนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ สำหรับการหานายหน้าเพื่อช่วยให้หางานทำให้หน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งนะคะในการหางานของแรงงานข้ามชาติบางกลุ่ม แต่จากการสืบค้นข้อมูลของวันใหม่ไทย พี บี เอส เราพบค่ะว่าจริงๆแล้วในสื่อสังคมออนไลน์มีกลุ่มที่ตั้งขึ้นเฉพาะเพื่อหาแรงงานข้ามชาติเข้าทำงานบางกลุ่มนี่ใหญ่มากนะคะ มีสมาชิกหลักแสนคนเนี่ยเห็นไหมคะตามหน้าจอ แล้วก็ดูจะมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ซึ่งถ้าหากแรงงานพอจะอ่านภาษาไทยได้บ้างเนี่ย ก็จะมีช่องทางการทำงานพอสมควรเลย บางโพสต์เนี่ยผู้ที่อ้างตัวเป็นเจ้าของกิจการถึงขั้นระบุว่า ไม่มีบัตรก็รับ ก็คือเขาจะมีบัตรสีชมพูนะเป็นบัตรที่แรงงานต่างด้าวได้รับอนุญาตนะมี
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับกับประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีบัตรก็รับแปลว่าต้องการมีความต้องการแรงงานจำนวน
อืม
ครับ
มากจริงๆนะคะแล้วส่วนใหญ่ก็ยังเสนอรายได้ต่อวันที่สูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำด้วย จากการสังเกตยังพบค่ะว่าบางโพสต์จะมีบัญชีที่อ้างว่าเป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนจัดหาแรงงานข้ามชาติ เพื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทย โพสต์เสนอแรงงานให้ผู้ประกอบการอีกด้วยค่ะ
ระวังนะนายจ้าง ไม่มีบัตรก็รับ เดี๋ยวคุณจะมี
อืม
ครับ
ความผิดไปด้วยนะคะ
ค่ะ